สวัสดีครับน้องๆ พบกับคุณครูอีกครั้งนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า แรงและการเคลื่อนที่นะครับ ในบทนี้คุณครูจะแสดงให้น้องๆเห็นนะครับว่าการที่เราออกแรงกระทำต่อวัตถุเนี่ยนะครับ นอกจากจะทำให้รูปร่างของวัตถุเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปได้แล้วนะครับ ยังทำให้วัตถุมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้อีกด้วยนะครับ เช่น ที่เคยเคลื่อนที่ อาจจะหยุดนิ่งได้นะครับ ที่เคยหยุดนิ่งก็อาจจะเคลื่อนที่ได้ หรือแม้แต่ที่เคลื่อนที่อยู่แล้วอาจจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นช้าลงหรือเปลี่ยนทิศทางก็ได้นะครับ ซึ่งการเคลื่อนที่ของวัตถุนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยใช้แรงนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ คุณครูอยากจะพูดถึงกิจกรรมนะครับ โยนห่วงยางกันนะครับ คุณครูอยากให้นักเรียนลองแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายละเท่าๆกัน และโยนห่วงยางโดยการผลัดรับส่งห่วงยางให้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับ และ ในการเล่นเนี่ยให้น้องๆสังเกตดูนะครับ ว่าน้องๆต้องทำอย่างไรนะครับ ห่วงยางถึงจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือหยุดนิ่งได้นะครับ ซึ่งน้องๆก็จะพบว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อเรานะครับให้แรงกระทำกับห่วงยางนั่นเองนะครับ นอกจากการเล่นห่วงยางต้องออกแรงแล้วนะครับ กิจกรรมอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ก็จำเป็นต้องออกแรงเหมือนกันนะครับ เช่น เราออกแรงเตะลูกฟุตบอลนะครับ ไกวชิงช้านะครับ ออกแรงจากมือและแขนนะครับ เพื่อเล่นลูกดิ่งนะครับ หรือการออกแรงตีลูกปิงปองนั่นเองนะครับ แรงนั้นนะครับ กล่าวโดยสรุปเลยนะครับ ก็คือแรงจะทำให้วัตถุเปลี่ยนการเคลื่อนที่นะครับ ถ้าหยุดนิ่งอยู่แล้วนะครับ การใช้แรงกระทำต่อวัตถุก็จะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ ถ้าเคลื่อนที่อยู่แล้วก็อาจจะทำให้เคลื่อนที่เร็วขึ้น เปลี่ยนทิศทางก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งหยุดนิ่งก็ได้นะครับ นั่นแสดงว่าแรงนะครับ ส่งผลต่อวัตถุได้สองอย่างก็คือ หนึ่ง เปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ และ สอง เปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัตถุนั้นๆนะครับ สำหรับในตอนต่อไปนะครับ คุณครูจะได้พูดถึงแรงที่สำคัญชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือแรงโน้มถ่วง น้องๆสงสัยไหมครับ ว่าทำไมวัตถุทุกชนิดจึงตกลงสู่พื้นโลกนะครับ คำตอบนั้นไม่ยากเลยครับ คุณครูอยากให้น้องๆเริ่มทำการทดลองนะครับ โดยการปล่อยถุงทรายนะครับ ลงให้ตกลงสู่พื้น หลังจากนั้นก็วาดรูปนะครับ น้องๆจะเห็นว่านะครับ ถุงทรายนั้นมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่จากที่หยุดนิ่งในมือของเราเป็นเคลื่อนที่และตกลงสู่พื้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ต้องเกิดจากแรงถูกต้องไหมครับน้องๆ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า มีแรงชนิดหนึ่งที่ดึงให้วัตถุตกลงสู่พื้นโลกแรงนั้นก็คือแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะครับ แรงโน้มถ่วงเป็นแรงสำคัญที่สุดแรงหนึ่งนะครับที่ทำให้วัตถุทุกชนิดรวมทั้งตัวเรานะครับ ติดอยู่กับพื้นโลกได้นะครับไม่ได้ลอยหนีออกไปไหนนะครับถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วงวัตถุก็คงจะลอยเคว้งคว้างออกนอกโลกไปนะครับเพราะฉะนั้นแรงโน้มถ่วงก็จึงเป็นแรงที่สำคัญที่สุดแรงหนึ่งนั่นเองนะครับ ตอนนี้เรารู้จักแรงโน้มถ่วงแล้วใช่ไหมครับ เรามาดูอีกหัวข้อหนึ่งที่สำคัญกันดีกว่านะครับนั่นก็คือการวัดขนาดของแรงนะครับ น้องๆอาจจะพอกะประมาณได้นะครับเช่นนะครับถ้าน้องๆยกวัตถุที่มี นะครับน้ำหนักเบาน้องๆก็จะใช้แรงที่น้อยนะครับถ้าน้องๆยกนะครับวัตถุที่มีน้ำหนักมากน้องๆก็จะใช้แรงมากนะครับแรงนั้นมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับวิธีการวัดแรงที่แม่นยำจะใช้สิ่งที่เรียกว่านะครับตาชั่งนะครับโดยในการทดลองนี้นะครับคุณครูอยากให้น้องๆออกแรงดึงตาชั่งสปริงดูนะครับ แล้วน้องๆก็จะเห็นนะครับว่าตาชั่งสปริงนั้นสามารถใช้การยืดและการหดของสปริงในการวัดขนาดของแรงได้นั่นเองนะครับถ้าน้องๆดึงตาชั่งสปริงด้วยแรงมากนะครับ ตาชั่งสปริงก็จะยืดออกมามากนะครับก็จะ ขีดของตาชั่งก็จะขีดชี้ไปที่เลขที่มีค่ามากด้วยนั่นเองนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับแรงมีค่ามากน้อยแตกต่างกันได้นะครับวัดได้โดยใช้ตาชั่งนะครับซึ่ง กรณีนี้ก็คือตาชั่งสปริงนะครับที่ใช้การยืดของสปริงเป็นตัวบอกขนาดของแรงนั่นเอง นะครับ คราวนี้นะครับมาถึงแรงที่สำคัญอีกแรงหนึ่งซึ่งเรียกว่าน้ำหนักนะครับน้องๆคุ้นเคยกับน้ำหนักดีอยู่แล้วถูกไหมครับน้ำหนักก็คือแรงที่โลกดึงวัตถุนั่นเอง น้องๆลองเดาสิครับว่าดินน้ำมันสองก้อนนี้ก้อนหนึ่งขนาดใหญ่ก้อนหนึ่งขนาดเล็กน้องๆคิดว่าน้ำหนักจะเท่ากันไหมครับคำตอบก็คือไม่เท่าถูกไหมครับดินน้ำมันก้อนใหญ่ก็จะถูกโลกดึงด้วยแรงที่มากกว่านั่นก็แสดงว่าดินน้ำมันก้อนใหญ่มีน้ำหนักมากกว่า นั่นเองนะครับ น้ำหนักนะครับหรือแรงที่โลกดึงวัตถุ ขึ้นกับสมบัติหนึ่งที่สำคัญมากของวัตถุที่เรียกว่ามวลนะครับ ในกรณีนี้นะครับดินน้ำมันก้อนใหญ่จะมีมวลมากกว่า ดินน้ำมันก้อนเล็กนะครับทำให้แรงที่โลกดึงนั้นแตกต่างกันนะครับ มวลนั้นมีหน่วยเป็นกิโลกรัม นะครับเหมือนที่น้องๆชั่ง นะครับมวลของตัวเองได้สามสิบห้ากิโลกรัมนะครับ เลขสามสิบห้ากิโลกรัมนี้นะครับไม่ว่าจะอยู่บนโลกหรืออยู่ในจักรวาลที่อื่น ก็จะเป็นสามสิบห้าเหมือนกัน นะครับแต่น้ำหนักหรือแรงที่โลกดึงวัตถุนั้นนะครับ อาจจะไม่เท่ากันในดาวแต่ละดวง น้องๆจำได้ไหมครับเวลาที่มีสารคดีอวกาศนะครับออกอากาศตามทีวีน้องๆจะพบว่ามนุษย์อวกาศเนี่ยสามารถลอยเคว้งคว้างกลางอากาศได้นะครับการที่ลอยเคว้งคว้างกลางอากาศได้นะครับนั่นแสดงว่า ไม่มีแรง ที่ดึง เขาถูกไหมครับถ้ามีแรงที่ดึงมนุษย์อวกาศคนนั้นมนุษย์อวกาศก็จะต้องตกลงสู่โลกแต่มนุษย์อวกาศลอยอยู่ได้มนุษย์อวกาศมีมวลไหมครับมีใช่ไหมครับเพราะว่ามวลนั้นเป็นสมบัติที่ติดตัววัตถุแต่ มนุษย์อวกาศนั้นไม่มีน้ำหนักเพราะอยู่ห่างไกลจากโลกมากจนแรงที่โลกส่งไปนั้นมีค่าน้อยมาก นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูขอสรุปง่ายๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ น้ำหนักนะครับก็คือแรงที่โลก ดึงวัตถุนะครับซึ่งจะมีค่าเพิ่มขึ้นตามมวลที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัม แต่แม้ว่าเราจะมีมวลถ้าเราไปอยู่ในที่นะครับ ที่แตกต่างกัน แรงที่ดึงเราหรือน้ำหนักเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันได้เช่นถ้าเราอยู่บนโลกนะครับที่มีแรงโน้มถ่วงค่าหนึ่ง เราก็จะมีน้ำหนักค่าหนึ่งแต่ถ้าเราไปอยู่บนดวงจันทร์ที่มีแรงโน้มถ่วงของโลกน้อยกว่าแรงที่ดวงจันทร์ดึงตัวเราลงสู่พื้นดวงจันทร์ก็จะน้อยกว่าด้วยนั่นเองนะครับคุณครูก็จะขอจบนะครับในส่วนของเรื่องแรงนะครับและการเคลื่อนที่ไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะได้พบกับน้องๆในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ